ร้านดังนะคะทุกคนอันนี้พี่นัทบอก
ในทริปแนะนำ
มีนี่ไง Trip Advisor นะคะ ร้านราเมงโย รอยาโยรอยา ถูกไหมนี่ <laughs> มีเมนูภาษาไทยให้คนไทยเลือกด้วยนะคะทุกคน แสดงว่าคนไทยมากินเยอะ เกี๊ยวซ่ามาแล้วจ้า น่ากินมาก น่ากินมาก ชิมซุปก่อน โอ้ นัว ว้าว อย่างความแซ่บ ไข่แบบเยิ้มๆเลย ชิมเกี๊ยวซ่า เออลืมบอกราเมงอันเนี้ยเราสั่งแบบรวมทุกอย่าง 1,400 เยน อันนี้เกี๊ยวซ่า 450 เยน ชิมก่อน ไส้แน่นมาก เราออกมาปุ๊บเหมือนคิวจะยาวขึ้นเลยค่ะ อร่อยจริง สุดยอดเลยร้านนี้นะคะ นี่ที่มี ตัวการ์ตูนอยู่ข้างบนแบบนี้ หน้าป้ายนี้